สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแจ่มแก๊สซิ่งวันนี้มาไถสวนมันนะครับนี่ไถได้แล้ว 3-4 ร่อง ก็ ไถของเพื่อนนะครับเนี่ยเพื่อนโอ้โห มาไถเพื่อนนะไถฟรีครับไถฟรีเนี่ย ไม่ฟรีหรอกมีของแลกเปลี่ยนอยู่ <laughs> โอ้ฝนฟ้ามืดแล้วครับเดี๋ยวฝนจะมาแล้ว นี่ก็ข้าวครับมีน้ำแล้วนิดหน่อย ไปดูกันเลยครับกับ ท่อลั่นๆครับ L5018 เดิมนะครับเดิมๆไม่มีเทอร์โบ กันอะไรจะมานะ ชัดๆนะ
เอา
ตั้งวะตั้งตัว
ดีบอกช่องให้
เวตีไปถ่ายตุกซื่อๆเบอร์เคย
แล้วเจอบันตัดต่อไว้อันนี้
ตัดต่อ
ปล่อยตัดโทรศัพท์นี่เห็นนะ
โทรศัพท์เครื่องโทรศัพท์ไอ้ทางโลกโซนิกติงคอม
ไปหมดเลย
เป็นอ่ะ เรียกมาเลย
เปรย์นะเปรย์รถเลย ปนน้องกันน้องไอ้ตัวรีวิว กล้องซูมได้ เจ๊พูดหน่อย เสียงลั่นๆครับรถไถเสียแจ่ม ลั่นทุ่งเลย ขณะที่รอสายไฟ กำลังเอาเสาไปดัด เฮ้ย หน้าแม่ดำสมอตรัง ฮะ แม่ดำสมอตรัง นี่
อยู่ตรงกลางยังตรงกูเนี่ยพี่แบบลงไป
เสียเจมจิตจัดโอ้ท่อยังลั่นเลยเว้ย
เอาธรรมดา
ยังชอบเลยยังกระซิบล้อเลย
ของมันได้
โอ้ยังชอบเนาะ
เนี่ยพี่ไปรับ
เอาครับเจอช่างเจหำหวานครับผม
ตอน จะบอยจะว่าซ่อนเก็บ ซ่อนเก็บคางซ่อนบายู
ข้างขึ้นเหรอวะ
เรื่องไงคันนี้ เกียร์ซองเนอะเกียร์ซองตัวเลย ตีได้เจ้าได้ ตัวเลย ตัวมาด้วยตัวเลย เรื่องมาตัวอะไรก็ได้ตัวเลยได้
ยังไงห้องวะ
ครับนี่ก็ ลงแล้วนะครับให้เพื่อนขับ แทน ก็โอเคนะครับก็ได้นะเนี่ยสวยครับ ก็อย่างว่าครับดินเขาไถไปแล้วรอบหนึ่งก็เขาปลูกมันครับ ท่อลั่นๆครับคอท่อจากอู่ช่างบิ๊กครับ จากอู่ช่างบิ๊ก เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวมีงบจังหน่อยผมจะสั่ง เดี๋ยวผมก็สั่งท่อของช่างบิ๊กใหม่ครับ ลั่นๆเลยครับไถป่ามัน ก็ฟ้าก็มืดแล้วครับนี่ ฝนจะมาแล้วนี่ ก็ครับก็สำหรับ รถตัวนี้นะครับก็ L5018 นะครับ DT นะครับตัวนี้ ผมไม่ได้เอา SP มานะครับ SP ติดปั่นอยู่ไม่ได้เอามานะครับก็เอา ตัวนี้ DT ครับถ่ายไว้ก็เลยเอามา คันนี้ก็กำลังแรงม้าสุทธิอยู่ที่50แรงนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ ท่อกับท่อลั่นๆเลยครับ สำหรับใครที่อยากถอดท่อพักนะครับ ถอดได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาต่อเครื่องแน่นอนครับผมถามช่างมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ได้นะครับ ถอดได้ครับถอดได้ อยู่นี่ก็ไถไร่ละ250นะครับไถไร่มัน ยกร่องมันก็250นะครับแต่ผมไม่มีครับ โอ้ลั่นๆเลยครับท่อ โอ้ลั่นจนหนวกหูเลย ลั่นๆเลยครับลั่นทุ่งลั่นทุ่ง กับเจลั่นทุ่งครับขับเอง แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ลั่นๆนะครับเวทถ่วงล้อนะครับก็ใครที่อยากซื้ออยากได้ก็ ไปที่ศูนย์เลยนะครับ ราคา 2,600 นะครับตัวนี้เวทตัวนี้นะเห็นไหมเวทนะ ที่อยู่ในที่มันอยู่กับล้อนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องแจ่มจิ๊ดจ๊าดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ